มีเพจหนึ่งนะครับคุณนันทิยาอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่เราควรจะทำความเข้าใจ
เป็นความรู้นะเป็นความรู้ค่ะ
เป็นความรู้เลยนะครับของอดีตนักบินนะฮะคนที่เขาเข้าใจเรื่องเครื่องบินรบเลยเป็นทหารอากาศเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ Facebook นี้ชื่อว่าเรื่องเล่าอดีตนักบินรบนะคะ Tales from ex fighter pilot นะคะแล้วก็เล่าจากเหตุการณ์มิก 29 ของเมียนมาบินล้ำน่านฟ้าไทยนี่แหละค่ะแล้วก็ไล่เลียงเหตุการณ์ให้ดูเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น30 มิถุนายนคือวันที่เกิดเหตุการณ์นะคะ 11:16 น.ค่ะได้ไม่มีการตรวจพบอากาศยานไม่ทราบฝ่ายบินล้ำแดนเข้ามายังพื้นที่ประเทศไทยที่พบพระจังหวัดตากนะคะเพื่อที่จะโจมตีกองกำลังชนกลุ่มน้อยของพื้นที่ของเขา
ครับ
นะคะแต่ว่าเครื่องบินก็บินล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยกองทัพอากาศ คือกองทัพอากาศเนี่ยจะมีสถานีรายงานซึ่งมีเรดาร์อยู่บนภูเขาสูงกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยรัศมีก็ครอบคลุมเข้าไปในประเทศข้างเคียงด้วยจะมีการส่งภาพเรดาร์แบบเรียลไทม์ค่ะไปที่กรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศหรือคปอ.ซึ่งถ้ามีเครื่องบินที่ไม่มีแผนการบินเข้ามาในระยะร้อยเป็นหน่วยของทางเครื่องบินเนี่ยนะคะ จะมีการเตือนหน่วยบินขับไล่และสกัดกั้นให้เตรียมพร้อม ถ้ายังมีทิศทางเข้ามาอีกในระยะ ใกล้กว่านั้นจากชายแดนก็จะสั่งให้เครื่องวิ่งขึ้นไปสกัดกั้นข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์อะไรเป็นประโยชน์ว่า เป็นข้อมูลความรู้ว่าเราเนี่ยมีสถานีเรดาร์
ครับ
ซึ่งกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วทั้งประเทศแล้วเรดาร์นั้นมันก็จะจับการบินของเครื่องบินถ้าหากว่าไม่ได้มีการแจ้งว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีเครื่องบินบินเข้ามาในพื้นที่นะ
อ่า ครับ
นั่นแปลว่าเป็นเครื่องบินแปลกปลอม
อ่า
ถ้ามีเครื่องบินแปลกปลอมบินเข้ามาในรัศมีเนี่ยระบบมันก็จะมีการเตือน
ฮะ
ไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้
ฮะ
เรารู้
คือรู้ที่เมื่อกี้คุณนันยาอ่านนะรู้เรดาร์รัศมีทำการเนี่ยเลยเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันกว้าง
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนี้ถึงบอกว่ากรณีเครื่องบินรบพม่าบินอยู่แนวบริเวณชายแดนอยู่แล้วพอล้ำเข้ามาในแดนประเทศไทยกองทัพอากาศจึงสั่งเครื่องบินไปสกัดกั้น
ครับ
เป็นการยืนยันเหมือนที่กองทัพอากาศออกมาชี้แจงว่า เรารู้ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะคะเพราะหลายคนวิจารณ์ว่ากองทัพอากาศนั่งอยู่เฉยๆไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฮะ มันทำอะไรอยู่
ในขณะที่ชาวบ้านวิ่งหนี
อืม อ่า
ระเบิดอะไรกันเต็มไปหมดหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการแจ้งเตือนแล้วเป็นอย่างไรนะคะหน้าที่ของนักบินเวรเตรียมพร้อม
ครับ
เหมือนหมอเข้าเวรนะคุณ
อ่าอ่า
นึกถึงตอนแบบนั้นนะคะเมื่อมีคำสั่ง Hot Scramble นักบินก็จะทำการแต่งตัว วิ่งไปที่เครื่องบินสตาร์ทเครื่องแท็กซี่และ Take off ภายในเวลาไม่เกิน5นาที ตรงนี้ไม่เกิน5นาทีแต่งตัวสตาร์ทเครื่องเตรียมขึ้น taxiway อยู่บน taxiway แล้ว take off ก็คือเตรียมขึ้นบินเลยนะคะระยะเวลาไม่เกิน5นาทีและด้วยระยะทางจากกองบิน4ตาคลีไปถึงตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากระยะทางใช้เวลาประมาณไม่เกิน10นาที
ซึ่งบวกแล้วก็เท่ากับ15นาทีตามที่ผบ.
15 นาที
ทอ.ชี้แจงเลย
ใช่ค่ะซึ่งเมื่อบินไปถึงที่หมายนักบินก็จะบินลาดตระเวนรบทางอากาศนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็อธิบายบอกว่า นักบินของกองทัพอากาศทุกคนฝึกมาทั้งชีวิตให้มีความพร้อมที่จะรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลาเมื่อได้รับคำสั่งเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นบททดสอบความพร้อมรบของกองทัพอากาศที่สำคัญเพื่อแสดงให้ประชาชนเห็นถึงความพร้อมและเกิดความมั่นใจในกองทัพเลยก็ว่าได้นะคะและเขาก็มีการอธิบายว่าด้วยลักษณะเขตชายแดนเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการบินล้ำน่านฟ้าอยู่บ่อยครั้ง
คือในเพจนี้ที่เขาเอาแผนที่มาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับคุณนัทยาจะเห็นว่ามันจะเป็นจะงอยใช่ไหมฮะตรงอำเภอพบพระเนี่ยพื้นที่ของเมียนมาเนี่ยตามแผนที่เนี่ยมันจะเป็นติ่งยื่นเข้ามา
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะในเขตแดนไทยแต่ว่าเป็นเขตแดนเขานะ
ค่ะ
คือการแบ่งแดนโดยธรรมชาติหรืออะไรอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าตามแผนที่เนี่ยมันจะเป็นจะงอย
ค่ะ เนี่ยคุณเห็นเนี่ยมันจะมีแหลมๆอ่ะเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นงวง
เป็นขอ
ใช่ใช่ใช่
นะเพราะเนี่ยโอกาสที่อย่างที่นักบินท่านนี้บอกเนี่ยนะครับด้วยลักษณะของเขตชายแดนแบบนี้โอกาสที่เครื่องบินจะล้ำมาเนี่ยก็จะมี
ค่ะ เพราะฉะนั้นที่เขาแจ้งว่าเขาหักวงเลี้ยวเนี่ยบางคนขำไง
นะ
แล้วก็ไปล้อเล่นบอกโอ๊ยตีวงเลี้ยวกว้างไปหน่อยคือมันก็เป็นลักษณะของภูมิประเทศที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
คือไอ้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่แคบ
ค่ะ
ในเขตของเมียนมาเขาเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
นอกนั้นเนี่ยคือพูดง่ายว่าเราเนี่ยโอบล้อมไอ้จะงอยนี้ไว้
อืม
เวลาเครื่องบินเนี่ยผมก็ไม่มีความรู้มันจะต้องตีโค้งอะไรอย่างไรแต่ถ้าฟังจากที่นักบินท่านนี้เนี่ยนะครับท่านเล่าเนี่ยนะครับว่าหนึ่งก็คือว่า ทหารอากาศทำเต็มที่เท่าที่เครื่องไม้เครื่องมือมีนะครับ15นาทีจากตาคลีไปที่พบพระเนี่ยเป็นเวลาที่ไม่ได้ช้าเลย
อืม
เพราะ5นาทีหมดไปกับอะไรการเตรียมเครื่องเพราะเครื่องบินขับไล่นะคุณ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์วินที่สตาร์ทปึ้นแล้วก็ไปได้เลยยกล้อไปเลยมันต้อง
แล้วไปได้เลยค่ะ
warm เครื่องมันต้องอะไรทำคนบอกอะไรทำไมไม่ติดเครื่องมัน คูณค่าน้ำมันชั่วโมงเท่าไหร่
เดี๋ยวนะเขาให้ติดเครื่องรอไว้เลยเหรอ
มีคนบอกคุณจะมาอ้างว่าต้องสตาร์ทเครื่อง มันต้องพร้อมรบตลอดเวลา ตายแล้วคุณเอาน้ำมันไปเป็นบ่อก็ไม่พอเนี่ย
ค่ะ
คือถึงบอกว่าเวลาวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่ามันต้องอยู่บนฐานความรู้เนี่ย
ค่ะ
อย่างเพจเนี้ยนะครับเรื่องเล่าอดีตนักบินรบเนี่ยเขาก็อธิบายให้เห็นภาพชัดเจนว่า จากตาคลีนะครับกองบิน4ตาคลีไปตำบลวาเล่เนี่ยที่พบพระจังหวัดตาก ระยะทาง111 NM เนี่ยนะครับเป็นหน่วยของทหารอากาศเขาเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน10นาที นะ ใช้เวลา
ค่ะ
warm up เครื่อง นักบินที่เป็นเวรก็เข้าไปแต่งชุด ก็ต้องแต่งชุดนักบิน
ค่ะค่ะ
นะอะไรต่างๆเนี่ยระบบเนี่ยทั้งหมดรวม15นาทีก็ไปถึงที่หมาย
ค่ะ ค่ะ
ปุ๊บเขาก็ เป็นการแสดงออกว่าเฮ้ยคุณล้ำ
อ่าอ่า
แดนเราแล้วนะทางนู้นเห็นเขาก็กลับไป
ค่ะ
ก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือเอามาเพื่อจะมาเป็นเรื่องเป็นราวให้ใหญ่โต
อืมอืมค่ะ
นะครับ นี่ผมเห็นแล้วโหโอ้ นั่งกินข้าวกันอยู่เหรอตั้ง15นาทีบางคนบอกตั้ง15นาทีกว่าจะไล่เขาไป
<laughs> เมื่อวานดูหนัง ว่างแล้ววันหยุดนะ
ฮะ
ดูหนังฝรั่ง หนังฝรั่งก็อารมณ์ประมาณเนี้ยมีเครื่องบินลงเครื่องบินรบเนี่ยพอดูไปแล้วโอ้ยสงสัยคนที่วิจารณ์ดูหนังเยอะ คือถ้าดูหนังเยอะเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาดูหนังเนี่ยสมมติถ้าเราต้องการให้เครื่องบินรบของกองทัพมาเนี่ยมันจะมาเลยทันที <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสงสัย
มาทันที จะไปในทันใด
จะไปเนี่ยทันใดจะไปยืนเคียงข้างเธอเนี่ย
อะไรอย่างนั้นนะ
สงสัยดูหนังเยอะเราก็แบบคุยกันว่าสงสัยเขาดูหนังเยอะเนาะว่ามันจะต้องมาทันทีที่เราต้องการอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาซึ่งระยะเวลาในการเตรียมพร้อมทุกอย่างภายใน5นาทีเนี่ยก็ถือว่าเร็ว
ครับ ฮะ ครับ
นะคะค่ะ